สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ๋า บางคุณยายปลูกสมปีอีกละ ต้นหมากเงาะหมากมังคุดใส่มังคุดคุณยายปลูกทางไหน มังคุดคุณยายปลูกทางพูนหิมสะพูน มังคุดจะอยู่ทางนู้น ไปแกล้งหมาแล้วนะนลินนะ มังคุดเงาะ มังคุดหมากเงาะ แล้วก็มีผักหวานหนึ่งต้น
แล้วก็มีมะนาว
ไหนมะนาว
นี่ไง
เอาเหรอ มีมะนาวด้วยเหรอ
นู่นมะนาว
เอาคุณยายเอาสตรอเบอรี่มาปลูกตรงนี้ด้วยบ่
ไหน
นั่นไงต้นสตรอเบอรี่นะ
ไหน
โอ้ยไม่ไปเหยียบหรอกเดี๋ยวคุณยายจะด่าเอา
ไหน
นู่นไง
ไหน
คุณยายปลูกสมปิเลย
มูสบักบิคืออะไร
<laughs> ปลูกสมปิคืออะไร โอ้ยคนไทยไงเอ้ย
แม่เป็นคนไข้หรือแม่พูดผิดอ่ะ
คนไข้อะไร ก็เขาปลูกสมปิไงไม่เข้าใจเหรอ ไม่รู้จักคำว่าสมปิเหรอ
ไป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 
อย่ามาท่อง มีมังคุดมีเงาะสีทองเงาะโรงเรียน
ไป ไปไป
เป็นวันไหน ธรรมปิโมดโอ้ยคุณยายปลูกทางเพ หมักหุ่งหมักหอยสตรอเบอรี่ผักไอ้นั้นผักสลัดกงสลัดกรอบมีมากคุณยายคนขยัน
คุณหนูคุณหนูจ้าดูดิ จอกขุดหลุม
คักขนาดพอ จากป่ามะนาว จากป่ามะนาว คุณยายแปรรูปมาแล้วอ๋อพุ่นนะ อันนี้แห้งขยันมึงพุ่นนะ
ขุดหาสมบัติ
คุณ <laughs> มีเหรอ <laughs> ขุดหาสมบัติ
ขุดหาทองขุดหาทองคำ
<laughs>
โอ้ทองคำใหญ่เว้ย
ผีบ้า
อุ้ย พี่น้อง
พร้าวโตจ้า
แม่มาถ่ายบ้าน
เออ ไม่เอายังไม่ต้องลงไปมันขี้ตมเห็นไหมแม่มันจะเห็นไหมหัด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 มาแล้วนะมันจะติดเอา พาผสมสวนคุณยายแล้วก็สิพามากินมะพร้าวเลยบัดนี้นี่บองมะพร้าว
แม่จะลงไปตรงนี้
พร้าวดกดก มะพร้าวอย่างดกเลย ขึ้นเอาได้ขึ้นอันนี้
พี่น้อง
มะพร้าวกระดกขนุนกระดก
พี่น้อง
ลงไปทำไม หื ตกน้ำเด้อเบิ่งผู้ต้นผู้กระไดป้ามะพร้าวที่ฉันคือดกแท้ มะพร้าวอะไรดกจังเลย น้องนลินไม่เล่นลูก มะพร้าวดกมาก อืม มะพร้าวกระดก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 
ขึ้นดูก่อน แม่มันจะขึ้น
อืม
มันจะขึ้น แม่ไม่
ไม่ขึ้นเดี๋ยวถ้าไหลลงไปกินมะพร้าวแม่แม่หาไม้ก่อน
นี่ไงไม้
ไหนเจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า
นี่เอาไว้เขียนมะพร้าว
พาน้องนลินกินอันมะพร้าวก่อนอ๋อบ่แม่นสุก สุกแล้วบ่มึงมีหน่วยนี่นลิน
ไหนแม่ยกไปดูดิ
นี่
แม่ยกไปดูดิ
เอาเอาเอาอันนั้นยกมาดิ ยกช่วยกันนลินยกทางโน้น ยก โอเค <laughs> ก็ยกช่วยกันสิเออ เอามาวาง โอ้จะร้องทำไมเป็นบ้าติ เอาขึ้นจับดู
จะจับยังไงล่ะ
มันนิ่มๆก็แปลว่ามันสุก
ฮะแล้วก็สอยลงมาเลยเหรอ
เออ แม่ว่ามันสุกแล้วนะมันดำๆนะ
ดำๆจริงเหรอ
เออจับดูดิมันนิ่มเข้าไปไหม
แม่จับให้ด้วย
เออนี่ไงมือแม่จ๋าจับอยู่นี่
หนามมันนิ่มอ่ะ
เอาสุกจริงด้วย อ่ะลงมาลงมาลงมา ลงมาเอา
จะลงไปยังไง
ลงมาเลยก็ไต่ไต่ไต่ลงมา
มันเขย่าอ่ะ
ไม่เขย่าหรอก
แม่
เจอ
ดูนี่
ค่ะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า
นั่งซิวๆเลย คลิปนี้สวัสดีจ้า
คลิปนี้สวัสดีค่ะก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวยจังเลยบ๊ายบา
บาย
ย